หน้าทงนี่ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาส้มบักท่านเพื่อนเพิ่น มุเจ้าถามหาบักท่านบ่เอิดหมากทันหมากทัน อยู่ต่ำๆค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ต่ำๆค่ะพี่น้องค่ะ ผู้แม่งก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากหมากท่าน เพื่อนเพื่อนบ่อึดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะ ของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน จังสี่ล่ะค่ะลากดินอยู่จ้า พี่น้องจ้าเอาล่วงกับปานนั่น อืม มาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน เพื่อนเพื่อนบ่อึดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะ ของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน จังสี่ล่ะค่ะ มาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน มาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน อยู่ต่ำนิดเดียวเลย ตาสะอ่อนให้พุ่น โอ้ย ปล่อยไว้ธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ฉีด ฮอร์โมนบ่ได้ฉีด อยู่ต่ำนิดเดียวเลย มาเก็บบักท่านเด้อพี่น้องมาเบิ่งต้นบักท่าน งามๆเก็บได้แน่ละนี่ นี่คือ ซุ่มมันลวงแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่อืดแต่ว่าอุดมสมบูรณ์คักบ้านนี่ หน้าทงนี่ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ ซุ่มมันลวงแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่อืดแต่ว่าอุดมสมบูรณ์คักบ้านนี่ หน้าทงนี่ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ ลากดินอยู่จ้า พี่น้องจ้าเอาล่วงกับปานนั่น ลูกน้อยๆแห้งหวานเด้อนี่เด้อ มีบันไดขึ้นพร้อมเด้อจ้า บุญ งามคัก สวยซุ่มมันลวงแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่อืดแต่ว่าอุดมสมบูรณ์คักบ้านนี่ หน้าทงนี่ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน ซุ่มมันลวงแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่อืดแต่ว่าอุดมสมบูรณ์คักบ้านนี่ หน้าทงนี่ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนเพื่อนบ่อึดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะ ของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน จังสี่ล่ะค่ะ มาเก็บบักท่านเด้อพี่น้องมาเบิ่งต้นบักท่าน งามๆเก็บได้แน่ละนี่ นี่คือ อยู่ต่ำนิดเดียวเลย มาเก็บบักท่านเด้อพี่น้องมาเบิ่งต้นบักท่าน งามๆเก็บได้แน่ละนี่ นี่คือ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ <laughs> ซุ่มมันลวงแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่อืดแต่ว่าอุดมสมบูรณ์คักบ้านนี่ หน้าทงนี่ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนเพื่อนบ่อึดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะ ของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน จังซี่ล่ะค่ะ มาเก็บบักท่านเด้อพี่น้องมาเบิ่งต้นบักท่าน งามๆเก็บได้แน่ล่ะนี่ นี่คือ ผู้แม่งก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากหมากท่าน อยู่ต่ำนิดเดียวเลย แต่สะอ่อนให้พุ่น โอ้ย ปล่อยไว้ธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ฉีด ฮอร์โมนบ่ได้ฉีด แต่สะอ่อนให้พุ่น โอ้ย ปล่อยไว้ธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ฉีด ฮอร์โมนบ่ได้ฉีด อยู่ต่ำนิดเดียวเลย มีบันไดขึ้นพร้อมด้วยจ้าบุญ งามคัก สวยมาชมบักท่านเพิ่นพุ่นหมู่เจ้าถามหาบักท่านบ่เอิดหมากทันหมากทัน เพื่อนเพื่อนบ่อึดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะ ของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน จังซี่ล่ะค่ะ มีบันไดขึ้นพร้อมด้วยจ้า บุญ งามคัก สวย คุณนา ตามติดดินเลยจ้า มาเก็บมาเก็บ เพื่อนเพื่อนบ่อึดกินมาขอเพื่อนตัวเนาะ ของเจ้าของบ่มีขอยินขออยู่ขอกินน้ำเพื่อน จังสี่ล่ะค่ะ มาเด้อมาเด้อคุณเพื่อน